สวัสดีครับ วันนี้เอาพระมาให้ดูนะครับ ไอ้ที่เราแกะซีลไปเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ เอามาให้ดู ว่า รายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยนะครับ เอามาอธิบายก่อน อันนี้ เป็นเหรียญเหนือดวงหลวงปู่เวิร์นครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ ที่เปิดได้ ใน part ที่แล้วนะครับ ได้เลขสิบสามนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังเป็นยันนะครับ หลวงปู่ศิลาบอกว่าถ้าใครอยากรวยให้ไปหาหลวงปู่เวิร์นนะครับ อันนี้เป็น อาจารย์ลิงสร้างนะครับ เหนือดวงของหลวงปู่เวิร์น เห็นไหมครับมือสั่นหน่อย นี่นะครับเลข อันนี้เป็นโค้ดนะครับ เหนือดวง สวยงามชัดเจนนะครับ มาดู อันนี้ อันนี้เป็น เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยนะครับ อันนี้สร้างเก้าร้อยเหรียญนะครับ ดูรายละเอียด ทำออกมาได้สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ต่อโค้ดเก้ารอบนะครับอันนี้ นี่เลขโค้ดนะครับ เลขละนัมเบอร์ เจริญพรบนหลวงพ่อสุริยันนะครับ อันนี้เป็นตะกรุดยอดเศรษฐีนะครับ อี พี ที่แล้วไม่ได้มีเวลาส่งให้ดูเลย กลัวมันยาว <coughs> ยังไม่ได้แกะออกมานะครับ นี่ครับ ตะกรุดยอดเศรษฐี หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นโค้ดสิงห์นะครับ อันนี้เป็นโค้ด run number นะครับ ยันนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับนะครับ ตะกรุดยอดเศรษฐี มีสองดอก แล้วก็ อันนี้ก็เป็น เจริญพรบนหลวงปู่เวิร์นนะครับ หลวงปู่เวิร์นคุเนสโกวัดบูรพาโคกเครือนะครับ ผิวสวยๆเลยนะครับทองอันนี้เป็นเนื้อทองแดงลมลุงนะครับ ดูรายละเอียดครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้เป็นโค้ด run number สี่หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ สวยงามครับ อันนี้เป็นหัวเลดหลวงพ่อช้างนะครับ วัดจุกเชอนะครับ ดูรายละเอียดครับ แถวรุ่งเรืองครับ อันนี้แถวร่ำรวยนะครับ เห็นไหมครับ คมชัดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินชุบ สอง เค ลงยาทรงเครื่องพื้นม่วงนะครับ ลงยาพื้นเป็นสีวันเกิดหลวงพ่อนะครับสีม่วง อันนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับ นี่เป็น เหรียญหลวงพ่อพัดปุญญกโมนะครับ เหรียญเจริญรุ่นเจริญสุขนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องส่องก็ชัดเจนนะครับ สวยงามมากครับ ออกวัดแคนะครับเหรียญนี้ แล้วก็เป็นหน้ากากเพ้นท์เหมือนหลวงพ่อมากๆเลยนะครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียด ผมว่าทำออกมาสวยมากเลยเหรียญนี้ได้มานานแล้วนะครับแต่ไม่ได้แกะออกจากซีลเพิ่งเอาออกจากซีลมา ดูครับ เหมือนหลวงพ่อมากเลยครับเป็น หลวงพ่อ อธิษฐานจิตนะครับนี่ครับ สวยงามมากนะครับ มาดูนี้ อันนี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับเหรียญทองแดงสร้างหอระฆังหลวงปู่จือนะครับ วัดเขาตะเนาะ อุดมพรนะครับชัยภูมินะครับ วัดเขาตะเงาะนะครับ เหรียญหอเชื่อมสร้างน้อยมากนะครับ สองพันห้าร้อย เท่าไหร่นะครับ สองพันห้าร้อย เหรียญ สองพันห้าร้อยสี่ เหรียญนะ จะไม่ผิด รวมทุกเนื้อนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญออกคลาสสิกคลาสสิกหน่อย ของเชื่อมนะครับ ยันข้างหลังเป็นตาอาตะนะครับยันหลวงพ่อ มือไม่นิ่งเลยวันนี้ เห็นไหมครับอันนี้เลขโค้ด อันนี้เป็นโค้ดระฆังนะครับ เป็นโค้ดพัดยศหลวงพ่อ สวยงามนะครับคลาสสิกมากอย่างนี้ ออกปีหกสี่นะครับ ดูครับ มาดู สุดท้ายของเรานะครับ อันนี้เป็นพุทธเหนือพรหมนะครับ พระแจกวัดท่าสะแบงนะครับพระอาจารย์ต้อม เห็นว่าดินท่าสะแบงแพงกว่าทองคำนะครับ แต่อันนี้เป็นตะกรุดเงินนะครับ มวลสารสองร้อยล้านนะครับ นี่ จมูกนี่ไม่ได้จมูกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ว่าเป็นเม็ดมวลสารขึ้นเฉยๆก็เลยดูเป็นแบบนี้นี่นะครับ ตะกรุดเงินอุดผงเบญจภาคีนะครับ นี่ครับเลขสิบหกเลขโสรสมงคลนะครับ ยันข้างหลังเป็นยันหลวงปู่ดูนะครับ นี่เลย ดูครับเม็ดมวลสาร สวยงามมากนะครับ พุทธเหนือพรหม วัดท่าสะแบง เห็นไหมครับชัดไหม ดูแบบนี้ดีกว่านะครับ อันนี้มามาดามเดียเป็นผู้จะสร้างนะครับนี่ มวลสารสองร้อยล้าน สวยงามนะครับ ทำออกมาได้สวยมาก อี พี นี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวมาให้เพื่อนๆดูกัน เดี๋ยวจะมีปิดตาเหนือดวงของหลวงปู่สุริยันสิริเอ้ยของหลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทนะครับเดี๋ยวรอพระออกเดี๋ยวเอามาเปิดให้เพื่อนๆดูกันนะครับขอบคุณครับ